Bye, baby, time to say.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เรือนจำคลองโพจังหวัดนครสวรรค์ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเยี่ยมชมฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้จะมีกี่ฐานเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
We'll meet again in a land not so bad. Bye, baby, don't look back.
และแล้วนะครับเราก็อยู่กันที่ฐานที่หนึ่งนะครับ การเลี้ยงปศุสัตว์ข้างหลังเลยครับ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังสนใจอยู่กับอะไรเอ่ยน่ารักมากครับ ตัวใหญ่มากเลย แล้วด้านหลังผมนะครับ ก็เป็นโครงการเลี้ยงไก่ชนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับ
Bye, baby, don't look back.
ตัวนี้นะครับเป็นพม่าง่อนครับ หล่อนะครับเนี่ย
Farewell, baby, don't be blue. The sun will shine.
ว้าวออกมาไหมจะเข้าไปได้มั้ยนี่
Bye, baby, time to say goodbye. Tears in my eyes as you wave goodbye. Farewell, baby, don't be sad. We'll meet again in a land not so bad. Bye, baby, don't look back. Keep moving forward with a smile on your track. Farewell, baby, Don't be blue. The sun will shine.
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ฐานที่2นะครับเป็นฐานเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานให้กับเกษตรกรชาวไทยนะครับ ซึ่ง ให้เกษตรกรชาวไทยนะครับ ได้นำหลัก เกษตรทฤษฎีใหม่ไปใช้นะครับ เพื่อความยั่งยืนนะครับ แล้วก็พึ่งพาตนเองได้ และนี่นะครับก็เป็นโรงเรือนแตงโมนะครับ ซึ่งนี่น่าจะเป็น เพิ่งเริ่มเตรียมดินนะครับ เพื่อที่จะทำการเพาะปลูกต่อไปครับ และนี่ก็คือแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวานหวานหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้ลอง แต่ต้องมีโอกาสได้เข้ามาลองกินแตงโมที่นี่ครับ น่าจะหวาน เราดูแตงโมกันแล้วนะครับ ก็ต่อไปผมเห็นดอกบัวอยู่ตรงนู้นน่ะสวยมากเลยอยากได้ตามมาครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชมนาแต่ไหนนาไม่มีนะครับ เป็นนาบัวแทนแล้วกันนะครับ สวยนะครับ นาบัวที่นี่ เห็นแล้วอยากได้ไหมครับ เห็นแล้วเห็นดอกบัวแล้วนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งเลยครับ เรื่องแหยมยโสธรนะครับเจ้ยอยากได้ดอกบัวนะครับ
อยากได้กันเล็ดเอานะ
ไปนะครับ
Sad. We'll meet again in a land not so bad. Bye, baby, don't look back. Keep moving forward with a smile on your track. Farewell, baby, don't be blue. The sun will shine.
และนี่นะครับก็คือฐานที่3นะครับ เป็นฐานเกี่ยวกับปุ๋ยชีวภาพครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือส่วนผสมของดินปลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับก็เป็นผักตบชวานะครับ แล้วก็มี แกลบ แล้วก็อันนี้เป็นเชื้อเห็ดแล้วก็มีขี้วัวนะครับ แล้วก็มี ใบไม้แห้งแล้วก็รำ
คือปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ วิธีการทำไปดูกัน
นี่วิธีการทำมูลไส้เดือนนะครับ
ก็จะมีขี้วัวแล้วก็มีดินนะครับ แล้วก็ทำกองประมาณนี้แล้วก็ โรยน้ำเพื่อลดความเค็มของมันครับหลังจากนั้น แล้วก็ปล่อยไส้เดือนลงไปในนี้ครับ
เห็นตัวไส้เดือนครับหยิบขึ้นมาได้หยิบขึ้นมา
Bye, baby, time to say goodbye.
นี่คือไส้เดือนพันนะครับ
Eyes as you wave goodbye. Farewell, baby, don't be sad. We'll meet again in a land not so bad. Bye, baby, don't look back. Keep moving forward with a smile on your
โคกที่ดีคือโคกหนองนา
Baby, don't be blue. The sun will shine.
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะครับ ว่าท่านอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่ได้พานักเรียนใน10ตำรวจรุ่นที่ 15 มาที่ เรือนจำกลางคลองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ขอสัมภาษณ์ครับอาจารย์
ค่ะที่อาจารย์ได้ดูนะคะจาก ความรู้สึกของนักเรียนทุกคนที่เวลาเยี่ยมชมจุดต่างๆนะคะก็นักเรียนมีความสนใจมากเลยนะคะก็มีการสอบถามให้ความสนใจในทุกจุดเพราะฉะนั้น ก็ หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้นำความรู้นำตัวอย่างรูปแบบต่างๆเนี่ยนะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในครอบครัวตัวเองหรือว่าจะนำไปเผยแพร่นะคะเพื่อให้เกิดรายได้เสริมนะคะหรือว่าเกิดประโยชน์ที่ดีประโยชน์ที่ดีกับครอบครัวของตัวเองค่ะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งกันเลยครับครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านอาจารย์อีกหนึ่งท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ว่าอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็เท่าที่เห็นนะคะ วิทยากรที่นี่นะได้ให้ความร่วมมือนะคะให้ความรู้กับนักเรียนในสิบของเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ มีความหลากหลาย ตั้งแต่การปรุงดินนะคะ เตรียมดินการลงกล้าเพาะปลูกผักนะผักสวนครัวนะก็คิดว่านักเรียนเนี่ยได้ความรู้ตรงนี้เยอะเลยค่ะ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยเดี๋ยวเราไปชม ตรงนู้นกันครับว่าเพื่อนๆเขาทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับ เพื่อนนสตของเราแล้วครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ครับว่าเพื่อนไปทำอะไรมาบ้างครับ ไปทำอะไรมาบ้างครับ
ครับก็ได้ดูเกี่ยวกับโครงการโคกหนองนาครับ เป็นการ นำศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ครับมา ใช้ในการแบบว่า อยู่อย่างพอเพียงครับพึ่งตนเอง การทำเกษตรผสมผสานครับ มีการปลูกข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ การทำ เกษตรแบบยั่งยืนครับ เพื่อเราจะได้พึ่งพาตนเองได้ แล้วก็ เกิดความมั่นคง และยั่งยืนในการใช้ชีวิตนะครับ
สุดยอดมากๆเลยครับ ที่นี่ มีการทำเกษตรพอเพียงได้ สุดยอดจริงครับ ตอนนี้ครับก็อยู่กับเพื่อนอีก2คนนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ความรู้สึกครับว่าเพื่อนรู้สึกยังไงที่ได้มาที่นี่ครับ เริ่มที่คนแรกกันเลยครับ
ครับผมตั้งแต่เข้ามาครั้งแรกนะครับก็คือ อย่างแรกนะครับก็คือร่มรื่นนะครับ ร่มเย็นนะเพราะว่าในที่นี้มีต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็ได้มาเห็น วิธีการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็นำทรัพยากรธรรมชาตินำกลับมาใช้ให้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดครับ แล้วก็พวกพี่ๆเขาข้างในนี้ก็คือเป็นกันเองมากครับ ให้ความรู้แบบชัดเจนครับ ไม่มีกั๊กเลยนะครับ ก็คือให้หมดครับ ครับผม แล้วก็ได้มารู้จักพืชที่เราไม่เคยเห็นครับ เป็นพืชที่เราไม่เคยเห็นในพื้นที่ครับ แต่ก็มาเห็นนะครับ แล้วก็ มี นวัตกรรมใหม่ๆของพวกพี่ๆเขานะครับที่นำเอาทรัพยากรธรรมชาตินะครับมาใช้นะครับ อย่างการเผาถ่านอะไรเงี้ย ครับผม
ครับก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ได้มาที่นี่แล้วก็ได้รู้ความเป็นอยู่ของพี่ๆได้รู้จักการพัฒนาอาชีพนะครับ ได้รู้จาก การเผาถ่านนะครับ นี้นะครับ ได้รู้จัก ความพอเพียงมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้จักการปลูกต้นไม้ ใช้ น้ำใช้ ดินอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ขอบคุณครับ ผมก็จะขอสัมภาษณ์ครับว่า พี่มีความรู้สึกอย่างไรที่มีนักเรียนในสิบตำรวจรุ่นที่15ได้มาเยี่ยมชมฐานเศรษฐกิจพอเพียงที่เรือนจำกลางคลองโพนครสวรรค์ครับ
ก็ ยินดีครับมีความรู้สึกยินดีครับที่มีน้องๆมา ร่วมมาดูในฐานโคกหนองนาของเราครับ ก็ อย่างน้อยก็ น้องๆก็จะได้รู้ถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกการ บำรุงรักษาดูแลครับ ผมก็ยินดีครับที่มี บุคลากรทางตำรวจ หรือว่าน้องๆมาสนใจนะครับ ในเรื่องนี้ผมก็ขอบคุณมากครับ ผมก็ดีใจนะครับที่ได้ให้ความรู้นะครับ กับน้องๆหลาย ๆ คนนะครับ หวังว่าน้องๆหลาย ๆ คนจะนำไปใช้ได้บ้างนะครับ ก็ ไม่ใช้ได้บ้างก็แล้วแต่ในตรงนั้นนะครับ แต่อย่างน้อยผมก็ดีใจนะครับ ที่มีคนภายนอกเข้ามาดูแลดูสนใจนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านพระอภัยนะครับ ว่าท่านได้เป่าปี่อยู่ที่นี่มานานหรือยังครับขออนุญาตสัมภาษณ์ครับ
เมียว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 
และที่นี่นะครับก็มีพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกข้าวด้วยนะครับ
Keep moving forward with a smile on your track. Farewell, baby, don't be blue. The sun will shine. Bye, baby, time to say goodbye. Tears in my eyes as you wave goodbye. Farewell, baby, don't be sad.